สวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับ ก็กลับมาเจอกันทุกวันนะครับ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดสำหรับโปรแกรมการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมก็ได้มีเกมคู่ที่น่าสนใจมาฝากกันถึง หก คู่ด้วยกันนะครับ และสำหรับโปรแกรมในค่ำคืนนี้เกมฟุตบอลลีกก็ได้กลับมาลงสนามกันครบทุกลีกแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของคู่ที่ผมจะยกให้เป็นคู่เอกก็จะเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่ทางฝั่งทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านเสือเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ซึ่งเราก็ต้องไปลุ้นกันนะครับว่าทางฝั่งทัพเสือเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์จะสามารถแบ่งแต้มออกมาจากถิ่นอาริอัสได้หรือไม่ หรือจะเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่จะเป็นฝ่ายย้ำชัยได้เป็น เก้า เกมติดต่อกัน ส่วนกับอีก ห้า คู่ที่เหลือผมจะหยิบยกเกมคู่ไหนมาวิเคราะห์กันอีก แล้วก็มาติดตามกันนะครับ และกับโปรแกรมทั้ง หก คู่ที่ได้มีมาฝากกัน เกมคู่แรกครับ ทีมห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่นจะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านฮอฟเฟนไฮม์เกมคู่ที่ สอง ครับ ไก่เดือยทองสเปอร์จะเปิดรังพบกับทางด้านลูตันทาวน์เกมคู่ที่ สาม สิงโตเมืองครามเชลซีจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเบิร์นลี่ย์เกมคู่ที่ สี่ คู่เอกของวันนี้ครับทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านเสือเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เกมคู่ที่ ห้า เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาจะพบกับทางด้านลาส พัลมาสและเกมคู่สุดท้ายครับเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดรังพบกับทางด้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยกับช่องทางติดต่อ เอส เจ็ดสี่ ตัว ที่เราจะใช้เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติมนะครับเกมคู่แรกครับเราก็จะมาอยู่กันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโดยทางฝั่งเจ้าถิ่นจ่าฝูงอย่างห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่นจะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านฮอฟเฟนไฮม์กับราคาไม่กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสองซึ่งถ้าเราจะมาดูอันดับตารางคะแนนในตอนนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นก็มีอันดับตารางคะแนนนำเป็นจ่าฝูงของลีกโดยจากการลงสนามเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบหก เกม พวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง ยี่สิบสอง เกม และที่สำคัญในตอนนี้เลเวอร์คูเซ่นก็ยังคงมีผลงานที่ยังคงไม่แพ้ใครและทำไปได้ถึง เจ็ดสิบ คะแนน โดยก็นำรองจ่าฝูงอย่างบาเยิร์นมิวนิกไปอยู่ถึง สิบ คะแนนด้วยกันครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ตอนนี้พวกเขาก็มีอยู่ สามสิบสาม คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ แปด ของตาราง แต่ถ้าเราจะมาดูผลงานในเกมนัดเยือนในลีกฮอฟเฟนไฮม์ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีกว่าเกมในรังของพวกเขาครับ เพราะในตอนนี้จาก สิบสาม เกมเยือน พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง หก เกม โดยมีอยู่ ยี่สิบ คะแนน และทำอันดับในเฉพาะเกมเยือนอยู่ในอันดับที่ หก ของลีกครับสำหรับผลงาน Head to Head ในการเจอกันของทั้งสองทีมในตอนนี้จาก สิบ เกมที่เจอกัน ผลงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นเลเวอร์คูเซ่นที่สามารถเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าครับ โดยพวกเขาก็ยังสามารถเอาชนะไปได้ถึง สี่ เกม เสมอกันไปอีก สาม เกม แล้วก็แพ้กับทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ไปอีก สาม เกม ซึ่งกับผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดเลเวอร์คูเซ่นก็บุกไปเอาชนะทางด้านฮอฟเฟนไฮม์มาด้วยสกอร์ สาม ประตู สอง โดยที่ผลงานภาพรวม ห้า เกมหลังทางฝั่งเจ้าถิ่นเลเวอร์คูเซ่นในตอนนี้ ห้า เกมที่ผ่านมาพวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ เกม โดยก็มีเกมที่บุกเสมอกับทางด้านคาราบักไปในเกมยูโรปาลีกไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น และกับผลงานใน สอง เกมหลังสุดเลเวอร์คูเซ่นก็เป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะทางด้านคาราบักมาด้วยสกอร์ สาม ประตู สอง กับเกมที่บุกไปเอาชนะทางด้านไฟบวกมาได้อีกด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสอง สำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเองในตอนนี้ ห้า เกมที่ผ่านมาพวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น ซึ่งกับผลงานใน สอง เกมหลังฮอฟเฟนไฮม์ก็บุกไปแพ้กับทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง และพวกเขาก็ยังเปิดรังเหย้าแพ้กับทางด้านสตุ๊ตการ์ทไปอีกด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ เรามาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ถ้าฝั่งเจ้าถิ่นเลเวอร์คูเซ่นพวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ สาม รายได้แก่ อาตู เอสเอล ปราซิออส และวิกเตอร์โบนิเฟส ส่วนในเกมนัดนี้ถ้าฝั่งกุนซืออย่างพวกเขาอย่างทางด้านชาบี้อลอนโซก็จะน่าจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยในเกมนี้พวกเขาก็จะนำทัพมาโดยกรานิตชากาโรเบิร์ตอันดิชเจเรมี่ฟิมปงอเลฮันโดกิมาโดฟอเรียนเวตและพาทริกชิกส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานจอห์นแอนโทนีบรูคกองหลังตัวหลักชาวอเมริกาที่ยังคงติดโทษแบนอยู่ในเกมนัดนี้ส่วนในรายของทางด้านมาโกจอนและเมอร์คิมบาริชาก็ยังคงมีอาการบาดเจ็บซึ่งจะหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมในเกมนัดนี้เช่นกันส่วนในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ครับทางด้านกุซืออย่างทางด้านปาเลกิโนมาตาราโซก็จะได้จัดทัพให้ทุกทีมมาในระบบ สาม สี่ สาม โดยคู่มิดฟิลด์ในแดนกลางในเกมนัดนี้พวกเขาก็ใช้งานทางด้านอันตอนสตั๊กและอูมุตชูมชูโดยที่จะมีสามประสานในแดนบนอย่างทางด้านอีลัสเบบูแม็กซิมิเลียนไบเออร์และวอลส์เวคฮอตกับไมกั้นในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสองแต่ในตอนนี้เองครับราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมาไปเป็นที่ราคาสองลูกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งจากกระแสในเรทราคาที่มีการขยับปรับตัวขึ้นมาในตอนนี้ทั้งสองทีมก็มีอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนที่ออกมาแทบจะเท่าๆกันเลยนะครับและสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เองกระแสที่ออกมาก็ได้มีการเอียงไปในทางฝั่งของเจ้าถิ่นในทุกสำนักเลยนะครับและจากกระแสที่ออกมามันก็ยังคงสอดคล้องกับผลงานของทั้งสองทีมในตอนนี้ครับที่ผลงานของทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นในตอนนี้เองที่ในสามเกมหลังของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ทุกเกมซึ่งผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นที่ออกมามันก็ยังคงสวนทางกับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮม์ครับที่ผลงานในสองเกมหลังของพวกเขาก็ยังแพ้รวดไปทั้งสองเกมแถมก็ยังเสียไปถึงหกประตูและแม้ว่าในตอนนี้ราคาอาจจะมีการขยับปรับไหลไปที่ราคาสองลูกแต่ถ้าในมุมมองของผมเองนะครับผมก็ยังคงมองว่าถ้าเราอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นที่ราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสองก็น่าจะมีโอกาสที่จะสามารถเก็บชัยชนะและกินราคาไปได้มากกว่าในเกมนั้นนี้ครับดังนั้นกับแนวทางของผมก็ให้จัดทางฝั่งเจ้าถิ่นเลเวอร์คูเซ่นเด่นกว่าครับ เกมคู่ที่ สอง เรามาต่อกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยไก่เดือยทองสเปอร์จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านลูตันทาวน์ซึ่งกับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสอง ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานภาพรวมของทางฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้ ห้า เกมที่ผ่านมาสเปอร์ก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง สาม เกมด้วยกันครับ ซึ่งผลงานนั้นพวกเขาก็ยังสามารถเปิดรังเอาชนะทางด้านไบรตันมาด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งต่อมาก็เปิดรังเอาชนะทางด้านคริสตัลพาเลซอีกมาด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งและอีกหนึ่งเกมพวกเขาก็บุกไปเอาชนะทางด้านแอสตันวิลล่ามาได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์แต่ถ้าว่าในผลงานใน สอง เกมนั้นล่าสุดครับสเปอร์ก็บุกไปพลาดท่าแพ้กับทางด้านฟูแล่มไปถึงถิ่นด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์โดยที่ผลงานประตูได้เสียในช่วง ห้า เกมหลัง พวกเขาก็ยังยิงไปได้ถึง สิบ ประตูแล้วก็เสียไปอีก เจ็ด ประตูด้วยกันครับแล้วถ้าเราจะมาดูผลงานภาพรวมของทางฝั่งทีมเยือนลูตันทาวน์เองในตอนนี้ ผลงานภาพรวมจาก ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลย โดยทำได้เพียงแค่เสมอไป สอง เกมและแพ้ไปถึง สาม เกมด้วยกัน ซึ่งกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาครับลูตันทาวน์ก็ยังเป็นฝ่ายเปิดรังไล่ตามตีเสมอให้กับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยที่ผลงานประตูได้เสียในช่วง ห้า เกมหลังลูตันทาวน์ก็ยังยิงไปได้ถึง เก้า ประตู แต่พวกเขาก็เสียไปถึง สิบห้า ประตูด้วยกันสำหรับความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้ ทางฝั่งเจ้าถิ่นสเปอร์ พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ด้วยกันถึง ห้า รายได้แก่อัลไฟไวท์แมน เฟเซอร์ ฟอสเตอร์ มานอร์โซโลมอน มิกกี้ วาเดเวน และไรอันเซซิยง โดยที่ในเกมนัดนี้ครับกุนซือของพวกเขาอย่างทางด้านอังเก้ปอสเตโกคูก็จะได้จัดทัพให้ทุกทีมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งในเกมนั้นนี้ครับ พวกเขาก็จะนำทัพมาโดยเจมส์แมดิสัน โรดิโกเบนทานคู เดยานคูลูเซฟสกี้ ซอนเฮิงมิน และก็จะมีทางด้านริชาริซอนศูนย์หน้าชาวบราซิล ที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นหัวหอกล่าตาข่ายในเกมนัดนี้ ส่วนทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนลูตันทาวน์ครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานตัวผู้เล่น ที่ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บถึง สิบเอ็ด รายด้วยกันได้แก่ โรเบิร์ตแซมบี้โลกองกา อามารีเบล ซีโดซี่ ออกเบเน่ แดเนียลพอต เอลิจา อาเดบาโย กราเบียลโอชัว จาคอบบราวน์ โจเซฟ จอห์นสัน แมตต์ โจเอล แอนเดอร์สัน มาเวลัส นากัมบา และทอม ร็อกเยอร์ โดยที่ในเกมนั้นนี้ครับกุนซือของพวกเขาอย่างทางด้านร็อบ เอ็ดเวิร์ด ก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยที่คู่กองกลางในเกมนัดนี้ พวกเขาก็ใช้งานทางด้านลอส บาร์กลีย์และรุกเบลลี่ ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคู่กัน โดยจะมีคู่มิดฟิลด์ตัวทำเกมอย่างจอร์แดนคลาร์กและไทอิชอง โดยที่จะมีศูนย์หน้าตัวเป้าตัวจบสกอร์อย่างทางด้านคาลตันมอริสลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้ครับ กับไมกั้นในเกมคู่นี้เรทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครึ่งครบสอง แต่ในตอนนี้เองครับ ราคาก็ได้มีการขยับปรับขึ้นมา ซึ่งก็อยู่ที่ราคา สอง ลูกในตอนนี้ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าหน้าผลแทนก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนครับ ที่พวกเขาก็มีอัตราการจ่ายราคาค่าหน้าผลแทนที่น้อยกว่า ซึ่งในตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าสาม และถึงแม้ว่าราคาอาจจะมีการขยับปรับขึ้นมาอยู่ที่ราคา สอง ลูกก็จริงนะครับ แต่ถ้าเรามาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์เองแล้ว พวกเขาก็เป็นทีมที่เสียประตูเยอะมากๆในเกมนัดเยือน แถมยังไม่พอในตอนนี้กับผลงานในเกมนัดเยือน ห้า เกมหลัง ทางฝั่งลูตันทาวน์ก็ยังเสียไปถึง สิบสี่ ประตู และแม้ว่าในเกมนัดล่าสุดสเปอร์อาจจะบุกไปแพ้กับทางด้านฟูแล่มมาก็ตาม แต่ในมุมมองของผมเองนะครับก็ยังคงมองว่ากับผลงานกับเกมในรังของทางฝั่งสเปอร์ที่ยังคงไว้ใจได้ ก็น่าจะทำให้พวกเขาเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะเหนือทางฝั่งลูตันทาวน์ไปได้ไม่ยาก กับสกอร์ที่คาดในเกมคู่นี้ ผมก็มองว่าสเปอร์น่าจะเป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะทางด้านลูตันทาวน์ไปที่สกอร์ สามประตูต่อศูนย์ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่สเปอร์เจอชัย เกมคู่ที่ สาม เราก็จะมาอยู่กันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอีกหนึ่งคู่ โดยทางฝั่งเจ้าถิ่นสิงโตน้ำมันครามเชลซี จะเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของด้านเบิร์นลี่ย์ ซึ่งกับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกครึ่ง ซึ่งถ้าเราจะมาดูจากสถิติผลงานการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังจากราคาที่เปิดมาในราคา หนึ่ง ลูกครึ่ง ทางฝั่งของเจ้าถิ่นเชลซี พวกเขาก็เคยทำกำไรให้นักลงทุนไปได้เพียงแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์จากการเป็นต่อในรังที่ราคา หนึ่ง ลูกครึ่ง ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเบิร์นลี่ย์ พวกเขาก็ยังสามารถทำกำไรให้นักลงทุนได้ดีด้วยสถิติที่ทำกำไรไปได้ถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์จากการถูกมองว่าเป็นรองที่ราคาหนึ่งลูกครึ่งครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานสถิติ head to head ในการเจอกันใน สิบ ครั้งหลัง เชื่อหรือไม่ครับว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นเชลซี พวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้กับทางด้านเบิร์นลี่ย์เลยแม้แต่เกมเดียว โดยจากสถิติก็เป็นทางฝั่งของเชลซี ที่พวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง แปด เกม และทางฝั่งเบิร์นลี่ย์เองครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอไปอีก สอง เกมเท่านั้น ซึ่งกับผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดเชลซีก็เป็นฝ่ายที่บุกไปเอาชนะทางด้านเบิร์นลี่ย์มาได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งสำหรับผลงานภาพรวมของทางฝั่งเจ้าถิ่นเชลซีในตอนนี้ ห้า เกมที่ผ่านมาพวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง สาม เกม โดยก็มีเกมที่เสมอกับทางด้านลิเวอร์พูลและทางด้านเบรนท์ฟอร์ดไปเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น ซึ่งกับผลงานใน สอง เกมหลังสุดเชลซีก็ยังสามารถเปิดรังเอาชนะทางด้านนิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสอง และก็ยังสามารถเอาชนะทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ไปในเกมเอฟเอคัพมาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสอง สำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่เองในตอนนี้ ห้า เกมที่ผ่านมาแม้ว่าพวกเขาจะเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น แต่ทว่าในผลงาน สอง เกมหลัง ก็ถือว่าผลงานของพวกเขาก็เริ่มกลับมาทำได้ดีขึ้นเลยทีเดียวนะครับ เพราะจากผลงานที่ออกมาเบอร์ลี่ก็ยังสามารถบุกไปแบ่งแต้มจากทางด้านเวสต์แฮมมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อสองและอีกหนึ่งเกมครับพวกเขาก็ยังเปิดรังเอาชนะทางด้านเบรนท์ฟอร์ดมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งและสำหรับความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นเชลซีพวกเขาก็ยังคงมีปัญหาเดิมๆของทีมครับเพราะในตอนนี้จากตัวผู้เล่นที่ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บพวกเขาก็ยังคงมีอยู่ถึงเก้ารายด้วยกันได้แก่เบนชิเวล คานี่ชูอูเมกา คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู เลสลี่ อุโกชูวู เลวี่โควิล ลิสเจม โรมิโอ ราเวีย ทราโวชูโรบา และเวสลีย์ โฟฟานาซึ่งสำหรับในเกมนั้นนี้ครับทางฝั่งกุนซือของพวกเขาอย่างทางด้านมาริซิโอ ปอเชติโนก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยในเกมนัดนี้ครับทางด้านมิไคโรมูดริชมิดฟิลด์ทีมชาติยูเครนก็จะได้ลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้โดยที่เขาเองนั้นก็จะเล่นเกมรุกคู่กับทางด้านโคพาเมอร์ คอนอร์กาลาเกอร์และศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้อย่างทางด้านนิโคลัสแจ็กสันส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนเบอร์ลี่ครับในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านอารอนแรมซี่ อามีนอัลดาคิว จอร์แดนเบเยอร์ ลูก้าโคเลโอโชและนาธานเรดมอนสำหรับในเกมนัดนี้ครับกุนซือของพวกเขาอย่างทางด้านแวงซองกอปานีก็จะได้จัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สี่ สี่ สอง โดยที่สี่ประสานแดนกลางในนัดนี้พวกเขาก็ใช้งานทางด้านวีตินโย ยาคอบบรุนราเซน โจชัวคาเลน และซันเดอร์เบิร์ก ส่วนในคู่ศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้ พวกเขาก็ส่งทางด้านลิวฟอสเตอร์ยืนคู่กับวิลซงโอเดแบร์กับไมก้าในเกมคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครึ่ง โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าหน้าผู้แทนในตอนนี้เองครับก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นเชลซีที่พวกเขาก็ได้อัตราการจ่ายราคาค่าหน้าผู้แทนที่น้อยกว่าซึ่งก็อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดห้า และสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เองกระแสที่ออกมาก็ได้มีการเอียงไปในทางฝั่งของเจ้าถิ่นเกือบจะทุกสำนักเลยนะครับซึ่งกับกระแสที่ออกมามันก็ยังคงสอดคล้องกับมุมมองของผมเองเพราะผมเองนั้นก็ยังคงมองว่าถึงแม้ผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นเชลซีพวกเขาอาจจะมีเกมที่สะดุดเสมอไปบ้างแต่ถ้าดูเฉพาะผลงานกับเกมในรังแล้วพวกเขาก็ยังสามารถเอาชนะมาได้ถึงสามเกมติดต่อกันแถมยังไม่พอครับกับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเบอร์ลี่เองในตอนนี้ผลงานกับเกมนัดเดียวของพวกเขาก็แทบจะเรียกได้ว่ามีผลงานที่แย่ที่สุดในลีกและถึงแม้ว่าในเกมนัดนี้เชลซีอาจจะเป็นต่อถึงราคาหนึ่งลูกครึ่งแต่ผมเองครับก็ยังคงมองว่าเจ้าถิ่นก็น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปในเกมนี้ได้ไม่ยากกับสกอร์ที่คาดในเกมคู่นี้ผมค่ายเชลซีเป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะเบอร์ลี่ไปที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์และกับการชี้ชัดอยู่สิงห์บลูชูชัยครับ เกมในคู่ที่ สี่ กับศึกบิ๊กแมตช์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านทัพเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สำหรับราคาไม่ก้านก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่ง ซึ่งถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันในช่วง สิบ เกมหลังสุด ผลงานที่ออกมาก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกจะเป็นฝ่ายที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับ เพราะจากใน สิบ ครั้งหลังที่เจอกันเจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกก็สามารถเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปได้ถึง เก้า เกม โดยก็มีเกมที่เสมอกันไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ซึ่งกับผลงานในเกมนัดล่าสุดที่เจอกันบาเยิร์นมิวนิกก็ยังสามารถบุกไปเอาชนะทางด้านเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ถึงถิ่นมาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ โดยที่ผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในตอนนี้เอง ห้า เกมที่ผ่านมา ผลงานของพวกเขาก็ยังคงไม่แพ้ใครครับและก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่เกมโดยก็มีเกมที่เสมอกับทางด้านไฟบวกไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นซึ่งกับผลงานในรังในสามเกมหลังบาเยิร์นมิวนิกก็ยังสามารถเอาชนะมาได้ทั้งอาร์เบไลป์ซิกไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งเปิดรังเอาชนะลาซิโอไปในเกมยุโรปด้วยสกอร์สามประตูศูนย์และกับผลงานในรังในเกมนัดล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกก็ยังสามารถเปิดรังถล่มทางด้านไมนซ์ศูนย์ห้าไปถึงสกอร์แปดประตูต่อหนึ่งโดยที่ถ้าเราจะนับกับการยิงสกอร์ผลงานในรังนั้นบาเยิร์นมิวนิกก็ยังสามารถอัดประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึงสิบเจ็ดประตูโดยที่พวกเขาก็เสียไปเพียงแค่สามประตูเท่านั้นครับสำหรับผลงานของฝั่งทีมเยือนเองในตอนนี้ห้าเกมที่ผ่านมาโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ก็แพ้กับทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแต่ทว่าหลังจากนั้นครับกับผลงานสี่เกมต่อมาพวกเขาก็เอาชนะมาได้ทั้งยูเนียนเบอร์ลินแวร์เดอร์เบเมน พี เอส วี เอลเฟนและทางด้านไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตโดยที่พวกเขาก็ยังทำประตูไปได้ทั้งหมดเก้าประตูและก็เสียไปในเกมที่เจอกับทางด้านแวร์เดอร์เบเมนกับทางด้านไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนัดละหนึ่งประตูเท่านั้นครับสำหรับความพร้อมก่อนเกมในคู่นี้ครับทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกพวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ด้วยกันถึงหกรายได้แก่บัวเดอร์ซา มานูเอล นอยเออร์ โนเอล อาเซโก อาคิลี ลาฟาเอล เกเรโร ซาชา โบเอ และทางด้านทาเด็กบุชมันโดยที่ในเกมนัดนี้ครับกุนซือของพวกเขาอย่างทางด้านโทมัสทูเคิลก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่คู่มิดฟิลด์ตัวรับในแดนกลางนั้นพวกเขาก็ใช้งานทางด้านอเล็กซานเดอร์ พราฟโรวิชที่จะได้ยืนคู่กับทางด้านลีลอนกอเลสกาโดยจะมีสามประสานตัวทำเกมอย่างจามาลมูเซล่าเลลอยซาเน่และโทมัสมูเลอร์ซึ่งก็จะมีทางด้านแฮร์รี่เคนศูนย์หน้าดาวซันโวประจำทีมลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้เช่นเคยครับส่วนทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนทัพเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านมาเซลซิบิเซอร์กองกลางตัวหลักชาวออสเตรียที่ยังคงติดโทษแบนอยู่ในเกมนัดนี้ครับโดยที่ในรายของเกรกอร์โคเบลรามี่เบนเซบานีและเซบาสเตียนอันแลก็ยังคงน่าจะหมดสิทธิ์ช่วยทีมเนื่องจากยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ในตอนนี้โดยที่ในเกมนี้ครับทางด้านกุนซือของพวกเขาอย่างทางด้านเอดินเทอร์ซิชก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะนำทัพมาโดยทางด้านเอมเรชานซาลีออกซานดอนเยลมาเลนยูเรียนบรันจาดอนซาโชและศูนย์หน้าตัวเป้าของทีมในเกมนัดนี้อย่างทางด้านนิคลาสฟูครุสกับไมกันในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งครับแต่ในตอนนี้เองราคาก็ได้มีการขยับปรับขึ้นมามาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ก็กลับกลายเป็นทางฝั่งทีมเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับที่พวกเขาก็ได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่าซึ่งก็อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดเจ็ด โดยในมุมมองของผมเองในเกมคู่นี้ครับแม้ว่าทางฝั่งทีมเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึงสี่เกมติดต่อกันแต่ถ้าเรามาดูผลงานในการเจอกันในรังของฝั่งบาเยิร์นมิวนิกเองแล้วโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ยังเป็นฝ่ายที่บุกไปแพ้กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกมาถึงแปดเกมติดต่อกันและที่สำคัญครับกับราคาที่มีการขยับปรับขึ้นมาแบบนี้บวกกับผลงานในรังสองเกมหลังที่ทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกก็ยังสามารถกดประตูรวมใส่คู่แข่งไปถึงสิบเอ็ดประตูซึ่งในตอนนี้ครับผมเองก็ยังคงมองว่าบาเยิร์นมิวนิกก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปได้ที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นกับเกมในนัดนี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่บาเยิร์นเพลินอุลาครับ เกมคู่ที่ ห้า กับศึกลาลิกาสเปน โดยทางฝั่งเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาจะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านลาสพามัสสำหรับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ ราคาก็เปิดมาอยู่ที่ หนึ่งลูกครึ่งควบสองครับ ถ้าเราจะมาดูผลงานภาพรวมของทางฝั่งเจ้าถิ่นบาร์เซโลนาในตอนนี้ ห้า เกมที่ผ่านมาพวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ เกม ส่วนผลงานอีกหนึ่งเกมที่เหลือครับบาร์เซโลนาก็ยังสามารถบุกไปแบ่งแต้มจากทางด้านแอตเลติกบิลเบามาได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่ถ้าเราจะมานับกับผลงานเฉพาะเกมในรังแล้ว ผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นบาร์เซโลนาพวกเขาก็ยังคงทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ โดยผลงานที่ทำได้ พวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ เกม และก็มีเกมที่เสมอกับทางด้านกรานาดาไปอีกหนึ่งเกม ซึ่งกับผลงานในเกมในรังนัดล่าสุด บาร์เซโลนาก็เป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะทางด้านนาโปลีไปได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่ง โดยที่พวกเขาก็ยังยิงไปได้ถึง สิบสอง ประตู เสียไป สี่ แล้วก็สามารถเก็บคลีนชีทไปได้อีก สาม เกม สำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างทางด้านลาสพามัสเองในตอนนี้ ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังคงไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยครับ โดยผลงานที่ดีที่สุดก็ทำได้เพียงแค่เสมอไป สอง เกมแล้วก็แพ้ไปอีก สาม เกมด้วยกัน แต่ถ้าเราจะมาเจาะดูเฉพาะกับผลงานในเกมนัดเยือนแล้วลาสพามัสก็ยังมีเกมที่บุกไปเอาชนะทางด้านราโยไบเกโนมาได้ หนึ่ง เกม และก็มีเสมอกับทางด้านกรานาดากับเกตาเฟ่มาได้อีก สอง เกมครับ ซึ่งกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาลาสพามัสก็บุกไปเจ๊าเดือดให้กับทางด้านเกตาเฟ่มาถึง สาม ประตูสาม ซึ่งถ้าเราจะนับดูเฉพาะผลงานประตูนอกรังใน ห้า เกมหลังลาสพามัสก็ยังยิงไปได้ หก ประตูและก็เสียไปถึง สิบเอ็ด ประตูครับสำหรับความพร้อมก่อนเกมในนัดนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นบาร์เซโลนาพวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านอเล็กซ์ บาลเด อันเดรียส คริสเตนเซน แฟรงกี้ เดยอง กาบี้ เปดรี และทางด้านโรนัล อาราโค โดยที่ในเกมนัดนี้ก็คาดว่าพวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดย สามประสานในแดนกลางนั้น พวกเขาก็ใช้งานทางด้านเฟอร์มิน โลเปส เซอร์กี้ โรเบโต โดยจะมีทางด้านอินคาย กูโดกัน รับบทเป็นเพลย์เมเกอร์คอยสร้างสรรค์เกมในเกมนัดนี้ โดยที่จะมี สามประสานตัวรุกในแดนบนอย่างทางด้าน ลามิน ยามาล เจ้าเฟลิก และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนลาสพามัสเองในตอนนี้ พวกเขาก็มีรายงานตัวผู้เล่นที่ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บเพียงรายเดียวเท่านั้น นั่นก็คือทางด้านจูเลียน อาราโค แบ็คขวาชาวเม็กซิกัน ที่ยังคงมีการบาดเจ็บกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาหลังอยู่ในตอนนี้สำหรับการจัดทัพครับ ก็คาดว่าพวกเขาก็น่าจะมาในระบบแผนเก่ง สี่ ห้า หนึ่ง โดยที่พวกเขาก็จะวางทางด้านซานโดร ลามิเลส ปักหลักเป็นหัวหอกตัวเป้า และก็จะมีทางด้านซาบี้ มุนยอส โฮเซ่ คัมปานา แม็กซิโม เปโรเน่ และคีเรียน โรวิเกส คอยประสานงานเป็นสามประสานในแดนกลางสำหรับราคาไม้กั้นในเกมคู่นี้ ราคาที่ให้มานั้นก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่งลูกครึ่งควบสองในเรทราคาแรกครับ ซึ่งในตอนนี้เองราคาก็ยังคงไม่มีการขยับไปทางไหน โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนลาสพามัสที่พวกเขาก็ได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่น้อยกว่า ซึ่งก็อยู่ที่ราคา หนึ่งจุด แปดเก้า และกับกระแสที่ทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เอง กระแสที่ออกมาก็ได้มีการเอนเอียงไปในทางฝั่งของเจ้าถิ่นเกือบทุกสำนักเลยนะครับ ซึ่งในมุมมองของผมเองกับเกมคู่นี้ แม้ว่าทางฝั่งทีมเยือนลาส พัลมาสนั้น พวกเขาอาจจะสามารถเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวก็จริง แต่ทว่าผลงานของพวกเขาเองก็ยังคงแพ้มาเพียงแค่เกมเดียวเช่นกันใน สี่ เกมหลัง ซึ่งจากผลงานที่ออกมานั้น มันก็ดันประจวบเหมาะครับกับผลงานในการกินเรทราคาของทางฝั่งบาร์เซโลนาในตอนนี้ ที่จาก เก้า เกมหลังในนัดเยือนที่พวกเขาเป็นต่อคู่แข่งกับราคาที่เกินหนึ่งลูกครึ่งขึ้นไป พวกเขาก็ทำกำไรจากราคานี้ไปได้เพียงแค่เกมเดียวจาก หก เกมหลังสุด ดังนั้นกับเกมในคู่นี้ผมก็ยังคงมองว่ากับราคาที่เปิดมานั้นมันก็ยังคงดูแรงไปครับ ผมจึงขอแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนลาส พัลมาสในราคาที่เป็นรองในราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสอง ผมก็ยังคงมองว่าลาส พัลมาสก็น่าจะมีโอกาสที่จะสามารถทำกำไรได้มากกว่าในเกมนัดนี้ครับ และเกมนี้ผมก็ขอชี้ชัดไปที่อยู่ทีมเยือนลาส พัลมาสจัดได้ครับ และก็มาถึงในเกมคู่สุดท้ายกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ตีสามโดยในเกมนัดนี้ครับทัพผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งกับราคาไม้กั้นก่อนเกมในเกมคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันครับสำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้เอง ก็ถือว่าผลงานของพวกเขาก็กำลังอยู่ในช่วงที่ผลงานกำลังแย่สุดๆเลยนะครับเพราะจากสถิติผลงานที่ออกมาในช่วง ห้า เกมหลังเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดพวกเขาก็ยังคงไม่สามารถเก็บชัยชนะจากคู่แข่งมาได้เลยแม้แต่เกมเดียวโดยผลงานที่ออกมาครับพวกเขาก็แพ้ไปถึง สี่ เกม ซึ่งก็จะมีเกมที่แพ้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ เวสต์แฮม อาร์เซนอล และกับทางด้านเบิร์นลี่ย์ โดยที่พวกเขาเองในตอนนี้ก็ยังเป็นทีมที่เสียประตูอย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสี่ ประตูต่อหนึ่งเกมครับ แต่ถ้าเราจะไปดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองในตอนนี้ จากสถิติที่ออกมาก็ถือว่าผลงานของพวกเขาก็ยังคงทำผลงานได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยครับ โดยจากสถิติผลงานภาพรวมในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง สอง เกม ซึ่งก็มีเกมที่เสมอไป หนึ่ง เกม แล้วก็แพ้ไปอีก สอง เกมครับ โดยกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังสามารถเปิดรังเฉือนทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลไปในช่วงต่อเวลาพิเศษในเกมเอครับมาด้วยสกอร์ สี่ ประตู สาม และกับสถิติที่สำคัญในตอนนี้ของทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คือ พวกเขาก็ยังสามารถทำกำไรให้นักทุนไปได้ถึง สาม เกมจาก สี่ เกมหลังสุด และถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกัน ทั้ง สอง ทีมก็เคยเจอกันมาเพียงแค่ หก ครั้งเท่านั้นครับ ส่วนผลงานที่ออกมาก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นฝ่ายทำผลงานได้ดีกว่า โดยที่พวกเขาก็สามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ถึง สี่ ครั้ง เสมอกันไป หนึ่ง ครั้ง และก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้อีกหนึ่งครั้ง ซึ่งกับผลงานในเกมนัดล่าสุดที่เจอกันเบรนท์ฟอร์ดเป็นฝ่ายบุกไปแพ้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง และถ้าเราจะสังเกตดีๆนะครับในการเจอกันของคู่นี้ ผลสกอร์ที่ออกมาส่วนใหญ่ก็มักจะจบลงที่ผลสกอร์สูงมากกว่าสกอร์ต่ำครับ เราสลับตัดมาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้กันบ้างครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดพวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านเซร์จิโอ เลเกลอนปีกซ้ายตัวยืมจากทางด้านสเปอร์ที่ยังคงมีปัญหาติดโทษแบนอยู่ในตอนนี้ ส่วนในรายของทางด้านอารอนฮิกกี้ เบนมี คริสเตียนนอร์การ์ด อีธานพิน็อก โจชัวดาซิวา เควินสชวต และริโก้เฮนรี่นั้นก็จะยังคงหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมในเกมนัดนี้ เนื่องจากทั้งหมด เจ็ด รายก็ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ ส่วนในเกมนี้ครับทางด้านกุนซืออย่างทางด้านโทมัสแฟรงก์ก็น่าจะจัดทัพให้ทุกทีมมาในระบบ สามาม ห้า สอง โดยที่ สามประสานในแดนกลางนั้น พวกเขาก็จะนำทัพมาโดยทางด้านวิทารีจาเนล แฟรงค์ออเยกา และทางด้านมาเทียสเจนเซนส่วนในรายของคู่กองหน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้ พวกเขาก็จะยังคงใช้งานทางด้านโยเนวิซ่าที่จะได้จับคู่กับทางด้านอีวานโทนี่ศูนย์หน้าตัวหลักที่กลับมาช่วยทีมในเลกสองและก็สามารถยิงไปแล้วถึง สี่ ประตูด้วยกันครับ ส่วนทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้น ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านอามัดเดียโลมิดฟิลด์ดาวรุ่งตัวเก่งที่ยังคงติดโทษแบนจากใบแดงในเกมที่เจอกับทางด้านลิเวอร์พูลครับส่วนในรายของรายงานตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็มีอยู่ด้วยกันถึง แปด รายได้แก่ออเดบายินเดีย อองโตนี่มาเซียล คาเซเมโล แฮร์รี่แม็กควาย จอห์นนี่ อีแวน ลิซาโด มาติเนส ลูกชอ และทางด้านไทเรลมาลาเซีย และสำหรับกับเกมในนัดนี้ครับทางด้านกุนซือของพวกเขาอย่างทางด้านอีริกเทนฮากก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่ในเกมนัดนี้ก็จะส่งทางด้านสกอตแม็กโทมิเนจะได้ยืนเป็นกองกลางตัวรับคู่กับทางด้านคอบบี้ไมนู โดยจะมี สามประสานตัวทำเกมอย่างอาเรฮาโดกานาโช มาคัส แรดฟอร์ด และบรูโน่ เฟอร์นันเดส โดยที่พวกเขาก็จะได้ทางด้านรัสมูทฮอยลุนกลับมาลงสนามเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้ครับ กับไม้กั้นในเกมคู่นี้เหรียญราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันครับ แต่ในตอนนี้เองราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมา ให้เป็นทางฝั่งของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นต่ออยู่ที่ราคาปอปาตากลม โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ทั้งสองทีมก็แทบจะมีอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่เท่ากันเลยครับ แม้ว่ากับราคาที่เปิดออกมาอาจจะมองว่าทั้งสองทีมนั้นก็มีโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอกันสูง แต่ถ้าเราจะเอาผลงานของทั้งสองทีมมาเทียบกันจริงๆ ผมเองก็ยังคงมองว่ากับราคาที่เปิดออกมาแบบนี้ ทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าจะมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะและกินราคาไปได้มากกว่า เพราะผลงานของพวกเขาก็ยังคงมีเกมที่สามารถเก็บชัยชนะมาได้ในช่วง ห้า เกมหลัง โดยที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเองก็ยังเป็นฝ่ายได้ชัยชนะมาถึง หก เกมติดต่อกัน ดังนั้นในเกมคู่นี้ผมก็ไม่คิดนานครับ ซึ่งผมก็อยากคงมองว่าทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าจะเป็นฝ่ายบุกมาเอาชนะทางด้านเบรนท์ฟอร์ดไปได้ กับสกอร์ที่คาดในเกมคู่นี้ ผมก็ให้จบไปที่สกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดในเกมคู่นี้ ผมก็ขอชี้ชัดไปที่ทัพปีศาจแดงราคาไม่แรงเกมนี้จัดได้ครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ เรามาสรุปแนวทางการชี้ชัด ที่ผมและทีมงานศุภชัย ได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับ เกมคู่แรกเลเวอร์คูเซ่นจะเปิดรังพบกับทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ซึ่งในเกมคู่นี้แนวทางของผมที่ให้ไปก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเลเวอร์คูเซ่นต่อทางฝั่งทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์ไปในราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสอง เกมคู่ที่สองครับสเปอร์จะพบกับทางด้านลูตันทาวน์ซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นสเปอร์ต่อทางฝั่งทีมเยือนลูตันทาวน์ไปในราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสอง เกมคู่ที่สามเชลซีจะเปิดรังพบกับทางด้านเบิร์นลี่ย์ซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเชลซีต่อทางฝั่งทีมเยือนเบิร์นลี่ย์ไปในราคาหนึ่งลูกครึ่ง เกมคู่ที่ สี่ บาเยิร์น มิวนิกจะเปิดรังพบกับทางด้านโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ซึ่งกับแนวทางของผมที่ให้ไปในเกมคู่นี้ครับก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นบาเยิร์น มิวนิกต่อทางฝั่งทีมเยือนทัพเสือเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เป็นในราคาหนึ่งลูกครึ่ง เกมคู่ที่ ห้า บาร์เซโลน่าจะเปิดรังพบกับทางด้านลาส พัลมาสซึ่งกับแนวทางของผมที่ให้ไปในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนลาส พัลมาสรองทางฝั่งเจ้าถิ่นบาร์เซโลน่าไปในราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสอง เกมคู่สุดท้ายครับเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดรังพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ครับก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อทางฝั่งเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดไปในราคาปอปาตากลม และก่อนที่จะจากกันนะครับ หากพี่ๆท่านใดมีคู่ไหนที่อยากให้ผมหาข้อมูลหรือวิเคราะห์เพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัว หรือ คิว อาร์ Code ที่ผมได้ขึ้นไว้ให้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัยบอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ